ใช่ไหม
เอามาขึ้นมาพี่รถ
เข้ากันละมั้งกับตัวนั้น
น่าจะใหญ่กว่ามั้ง
เนี่ยตัวที่โดน
ใหญ่คักตัววะ
อื้อหือ
บอลมักยางแห้ง
อุดมสมบูรณ์เท่าตัวนี้
คือบ่ได้จะเศร้าวะ
เนาะ สวัสดีครับ พบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย เมื่อนี้วางจากงาน มาทำความสะอาดคลองโดยป๋าเช่า <laughs> หัวหน้าทีม ป๋าเช่าครับผม ลือครับตรงนี้ก็ต้องลือออกก่อนนะคิดว่า โหบรรยากาศ บรรยากาศได้ที่
แกมีลูกปะน่ะ มีเหรอ
กากกลางไว้แล้วครับผมปลาขึ้นอย่างโอ้โห ขึ้นใหญ่มาก
เอาแล้วแหละ โอ้โหตัวใหญ่ได้ของขันเลยนี่
แก แกดักแก เอา ครึ่งกิโลแล้วมั้งเนี่ยดักดังตายแล้ว ปลาปลามีกี่อันดัง เอาเอาละ
ลากเอา ลากจากเบื้องคุณมาถึง
โอ้โหปลาบ่อนพุ่นมา หืมบ่อนใหญ่เถอะวะ ที่สวยครับผมทำเด น่านอน วันนี้ก็ ไม่เยอะหรอกเหล้าเบียร์ประมาณสามลัง <laughs> สปอนเซอร์ป้าเศร้ากับสมิง สมิงจัดมาประมาณสามลัง เหล้าขาว หัวเขาก็พริกน้ำปลามาครับผมมาหาข้างหน้า เตรียมเครื่องมาพร้อมแล้ว ถูกปะละน้อย ป๋าเชายังไม่โซฝีฝีมือเลยครับวันนี้ ยังยังยังไม่โซฝีมือเลย ได้ ได้ปลาเข็งน้อยตัวเดียว
ปลาตองตัวนึงเนี่ย
โอ้โอ้ปลาตอง โอ้เสียเสียซื้อเสียงหมดสินี่ ได้ปลาโดประมาณสามโลตัวหนึ่ง กระโดดออกดางสองตัวแล้ว
กินน้ำน้ำก้อน
ฮะ ไปดูพ่อใหญ่สม
รู้ไหมลูก
ฮะ
แม่พ่อใหญ่มาจริง
ใหญ่ไหม
ไอ้ตัวนั้นน่ะ
ตัวใหญ่ป่ะ
เออแม่เขาตัวบางอย่างเลยอยู่
แต่คือบ่มีไฟเอาเอาเร็ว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  เอาโชว์โชว์
มันอยู่กับหินนี่นะ
ก็พีนบ่
นี่นะ เออมันมาวนมาละ อยู่ในแหไม่ได้
โอ้หอย
ออกหรอกแม่กินก่อนแต่ว่าหิน
จี
แห
จีหอยครับผมบนนี้ จีป้าผม
นึกว่าผู้เดียว
เขาเมื่อนี้
โอ้ตัวนี้เติมนึงหุ่นนี่นี่
เขาขายลูกเสือได้เมื่อนี้
ว่าเหมือน เลยเนี่ย
ลูกเสือหาป่า
เนี่ยจับมันบนทันมันอยู่น้ำหิน
ฮะ เหรอ อืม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  อืมมุดน้ำอย่างไรของมึงอ่ะเอา
ฮะ
เจอ
เออ
ไหนยังอยู่อยู่บ่น่ะ
จับมามาเจอตรงหินนี่เนี่ย
ไหนยังอยู่อยู่บ่น่ะต้องหันมันเลิกแน่ได้ต้องหัน
ออกอยู่ เน็กตีนอยู่
มันเน็กตีนได้อยู่บ่วะ หีเนี่ยต้องหัน หืมจีหอย จีหอย กับสี่สิบดีกรี หน่อยว่านแหมาแต่ว่าบางหันก็ขึ้นสามโลเลย เต็มหม้อนะปลาตัวเดียว
ยังไงเจอเลยพ่อใหญ่แต่ว่ามันอยู่บนหินนี่แหละ
เออมันต้องวิ่งเชื่อยังหินมาละ นี่แหบักใหญ่ยังไม่ทันได้ป่าอยู่ แหหน่อยไม่ได้แล้วมั้ง
แหหน่อยพัดเนาะ
ผมกลัวมันออกตรงหินนี่เลยดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอา มีตัวเดียวแล้วนะแหเออทำ
<laughs> เตะหำ
ทำกันแล้ว โอ้ใหญ่ เจอเปล่า
เก็บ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 
เจอแล้ว
เก็บเก็บ
เจอแล้วเห็นไหมล่ะ
เก็บแหเก็บแห เก็บแหเลย
มีตัวเดียวนี่แหละนะแหไม่มีตัวอื่นหรอก
เก็บแหมาดิ ตัวสำคัญบ่
เออเออเออเจอเจอแหก่อน แหตัวนี้เปล่า เออตัวนี้แหละ
เท่ากันไหม
เดี๋ยวพ่อใหญ่เอาที่แหขึ้นก่อน
พี่เอามาทั้งพี่พี่ สอบอยู่ทั้งพี่
ป่าอย่างวะ
ป้ามันบ่อนบ่ค่อยแห้งดอกป้า
ปลาโด
ปลาโดบ่อ๋อสะโดยแล้ว กระโดดมันขนาดมันกระโดดออกไปสองตัวแล้วนี่ยังเหลือยังเหลือหลายอยู่ โอ้หน่อยนี่บ่ธรรมดาเว้ย หน่อย หน่อยหมานเว้ยสองสองตัวแล้วปลาโด ตัวละสองโลกว่า ไหนไหนขอดูผลงานหน่อย
เนี่ยกันนี้
โอ้ น้อยน้อยกว่าโตอยู่ในหม้ออยู่มั้งนี่ ฮะ อยากว่าอยู่บ่อยู่ในหม้อโตใหญ่เด้อยู่ในหม้อต้มกำลังต้ม
มันเหลือไปดิ มันหลุดมือ
เจ้าของปลา
เออมันยืนวานได้ยุ่น
อื ม
ยืนวานได้ยุ่น แต่ว่ามันวานแบบใจ
โอ้
ใช่ไหม
เอามาขึ้นมาพี่รถ
เข้ากันละมั้งไข่เจียวนั้น
น่าจะใหญ่กว่ามั้ง
เนี่ยตัวที่โดดออกก็เท่ากัน้
โอ
อ่าน
เมื่อใหญ่อยู่ในน้ำดิบ่เห็น หืม
เอาคนเดียวไม่ไหวต้องได้เลี้ยงพวก
กิโลนี่ได้อยู่มั้งสองโลกว่า ประมาณสองโลกว่า
โอ้วานนี้กับวานฮอดแต่นี้
โอ้ยหาหูบ่อยหน่อย
อันที่วางที่ว่านั่นน่ะ ข้างหนึ่งหินข้างหนึ่ง
แหแหแหเฮาที่ไปวางไว้อันบ่นี่
เออ
โอ้
แต่ด่างนั้นมันลูกมันเบาคนเลยเบาวัน
แหปลาเช่านี่
แต่ว่าเอาพ่อออกเลยไฟวางไง
อืมอืม ปลาเช่าเอามีดปาดออกเลยบัดนี้หาหูบ่ออกนี่ ฮะ มันหาทางออกบ่เห็นนี่ <laughs>
มีปัดเอาอ่ะ
โอ้ย น้ำพริกเด้ไผเฮ็ดน้ำพริกมามาจิ้มกิน
เนี่ยทุกของนั่น
เออ ใส่ถุงไว้อื้อหือ ให้ยกยกยกโชว์หน่อยดิ โอ้ ชัด
ย่างหลาย
แจ๋ว
ใส่ประคอเลยวะ
บรรยากาศครับน้ำน้ำ น้ำไม่สกปรกครับ
ทุกขาดไปหน่อย ขาดไปไหน จอมแหผมอยู่ใส่ระบาดนี่
ตัวนี้ก็ ต้มเคลื่อนครับ ตัวนี้ก็ต้มปลาโดประมาณสองโลกว่าปลาโด ต้มแบบ ต้มได้ก็แซ่บ โอ้ยบ่แม่นตัวหน่อยเลยเบิ่งหัวไปยังเพียบ กำบ่หุ่มครับ ได้ที่แล้ว ไป เต็มหม้อแล้วมั้งนี่ โอ้ ไฟดับเลย โอ้โห ตัวเดียวเต็มหม้อครับ หม้อมันหน่อยโพด ลูกมัน ถูกอีกแล้วบ่ ฮะ โอ้เสียงข้างหูนึกว่าแต่เสียง คนเฮา <laughs> ก็ได้บรรยากาศครับแดด แดดไปออกวันนี้เหมือนฝนจะตก ได้โอกาสเลย ถ้ามีเปมีอะไร มันนอนสบายเลยครับใต้ต้นกฐินนรงค์ ได้ที่จริงๆเลย